สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ นกลูกยี่ห้านะครับ กุ๊กเดียว เป็นนกต่อ เป็นนกดาวรุ่งนะครับ ไปได้เฉลยมาแล้วนะครับ ตัวนี้ เสียงกลางครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ พันสามครับ ไม่รวมส่ง ตัวนี้ได้เฉลยมาแล้วนะครับ เป็นนกหัดต่อ สนใจก็ทักมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ